สวัสดีชาวมังกรค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะคุณได้ราชินีถือถ้วยนะคะเขาได้อัศวินถือคทา วันนี้นะคะประสบความสำเร็จดีนะการงานการเงิน อารมณ์คุณก็ดีด้วยนะคะ มีความนิ่ง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าพร้อมที่จะเดินหน้านะคะพร้อมที่จะขอโทษหรือว่าให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะถ้าคู่ไหนที่มีปัญหา แฟนก็ได้ไพ่ movement นะความก้าวหน้าของชีวิต แบบมี passion ด้วยเมย์มองว่าในส่วนของงานเนี่ยดีมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงการแก้ไขปัญหา แล้วก็เดินหน้าไปด้วยกัน มีไพ่ heart to heart conversation แล้วก็ recovery คู่ไหนที่มีปัญหากันวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนโสดสนิทคุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนเจ้าเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคนคนนี้สามารถที่จะไปต่อคุณได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าเสน่ห์แล้วจะเจ้าชู้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีอะไรแบบนี้เนาะ ความสัมพันธ์สามารถที่จะสานต่อกันได้ค่ะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ